สวัสดีครับ ผมนายบุญโตดอกสนครับ มีอาชีพขายกาแฟโบราณนะครับ
ชื่อดารณีค่ะ
ชื่อนางสาวทิตาพรบงเรือน
พรกัญญาเวทบุญค่ะ
Digital Wallet เหรอคะรู้จักค่ะ
Digital Wallet รู้จักดีค่ะ
Digital Wallet รู้จักครับ
อยากได้เงิน Digital Wallet ค่ะ
อยากได้ค่ะ จะไปใช้ภายในครอบครัวค่ะ
อ๋อนำมาซื้อของลงทุนครับ เพื่อต่อยอดในการขยายสินค้า แต่ละเดือนภายใน 10,000 บาทเนี่ย ผมสามารถที่จะเพิ่มยอดจากหมื่นเป็น 20,000 30,000ได้นะครับ เพราะว่าผมจะมาซื้อของแล้วก็นำไปขาย
ก็เอามาใช้จ่ายในครอบครัวที่เรา ต้องใช้ประจำวันทุกวันแหละ
ซื้อของกินของใช้ทั่วไปนี่แหละครับ
จะเอามาซื้อพวกของใช้ของกินที่มันจำเป็นกับชีวิตประจำวันค่ะ
ตามโครงการเขาเนี่ยเขาก็ให้ใช้ในเขตชุมชนที่เราอาศัยใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ให้เราไปใช้ในห้างอะไรเงี้ยพวกร้านขายของชำร้านเล็กๆตลาดอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะ เงินมันก็จะวนอยู่กับประชาชน
สามารถทำให้คนได้ออกมาใช้เงิน แล้วก็เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนมากขึ้นค่ะ
ก็มีส่วนช่วยเหลือประชาชนในส่วนหนึ่ง ซึ่งบางครั้งประชาชนก็จะเดือดร้อน ก็ได้ตรงนี้มาก็จะช่วยได้หลายอย่างค่ะ สำหรับ Digital Wallet ชอบมากๆค่ะ
ชอบมากครับ อยากให้นโยบายนี้สำเร็จ โดยที่ไม่มีใครขัดขวาง เพราะว่าคนจนๆอย่างผู้ผมเนี่ยต้องการมาก
มันชัดเจนดีตรงไปตรงมาเงินก็ได้มาทีเดียว
ขอบคุณนายกเศรษฐาที่ มอบโครงการ Digital Wallet ให้กับประชาชนค่ะ
ให้นายกทำโครงการนี้ให้สำเร็จ เพื่อเป็นของขวัญของประเทศไทยประชาชนชาวไทย ที่ต้องการดิจิ t a ลวอลเล็ตครับผม
ก็ปีใหม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ออกนโยบายดีๆมาเยอะๆ
ขอบคุณนายกค่ะ ที่ช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนที่จะได้เงินส่วนนี้มาช่วยเหลือทุกๆคนที่ รออยู่นะคะ ก็รู้สึกดีใจแหละค่ะ ที่รัฐบาลช่วยอะค่ะ
ดีใจมากครับที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยทำนโยบายต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ ให้กับประชาชน พรรคเพื่อไทยครับ
ก็ โอเคครับโอเคมาตลอดตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งก็กาไว้เหมือนกัน
ที่มองพรรคเพื่อไทยก็เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีประสบการณ์ค่ะ ก็หนูก็เชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถ พัฒนาโครงการนี้ต่อไปได้ค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะ ที่ได้นายกเศรษฐามาเป็นนายกภูมิใจค่ะ ดีใจค่ะ Digital Wallet
ดิจิตอลวอลเล็ตเยี่ยม
Digital Wallet
ดิจิตอลวอลเล็ตค่ะ